นี่อะไรฮะตอบแล้วครับ
ขวัญอุสามณี
อุสามณี
เอาอุสามณีอย่างเดียว
อุสามณี
ขี่อะไรครับ
ขี่ชาละวัน
อุสามณีขี่ชาละวันใช่ไหมกรรมการ
ใช่
ใช่
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นทีมคุณไม่ต้องถือลูกบอลเจนนี่ครับเอาลูกบอลนี้ให้กับคุณแซคเลยครับ
นี่เราเล่นแล้วเหรอพี่
เราเล่นแล้วเดี๋ยวเราไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวมีเกมใหม่
โอเค
อ่ะจบเกมครับกลับที่ได้
ฮะ
กับที่กับที่กับที่
กับที่กับที่เดี๋ยวเราเล่นต่อ
ยังไม่ได้
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
อะไรไม่กดก่อนทำไม
สลับสลับสลับ
สลับสลับเดี๋ยวได้เล่นเล่นจนเบื่อวันนี้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวเล่นจนเบื่ออ่ะต่อไปครับคุณบอลคุณไฮเชิญ
มา
เตรียมตัวโอบอุ้มอึดของคุณทั้งสองคือท่านนี้ครับ
สู้ๆค่ะ
กดแล้วครับ คุณบอล
ธนวัฒน์ กัดไส้อั่ว
ธนวัฒน์กัดไส้อั่วใช่ไหม
เยี่ยม
ได้ อ่ะ
เขาเก่ง
ลูกบอลที่คุณโปรดปรานเอาไปให้คุณแซคด้วยครับคุณไฮ คุณไฮครับ
จะกลับบ้านแล้ว
พี่แซคสู้
อันนี้ให้
สั่นน่ะ
มันสั่นครับ
อย่าไปวางหน้าตักเนอะ
ไม่ต้องหรอกงั้นหนูเอาไว้นี่
มันสั่นมันสั่นคู่ต่อไปเลยครับคุณทิชาและคุณว่านครับเชิญ
เลย
น้องว่านสู้
ได้ค่ะสู้เขา
มา
โอบอุ้มอึดของคุณทั้งสองคือท่านนี้ครับมา กดแล้วว่านกดก่อน
สกุลดาราทาคารามายค่ะ
สกุลตลา
สกุลตลาก็พูดสกุลตลา
สสสกุลตลาทาคารามายใช่ไหมกรรมการ
ใช่ว่ะ
ถูกต้องอ่า
โอ้ยสบายสบายเนาะ
สบายสบายคู่ต่อไปเลยฮะมาอย่าช้าฮะ พร้อมแล้วของคุณมา
ถีบแล้วกัน
โอบอุ้มอื่นของคุณมาแล้วก่อนนะฮะคุณเจนนี่ได้ก่อนครับ
สรุปจุด
ใครนะ
สลาวุธสาสลาวุธไอพี่ใช่หนูจำผิดนิดนึง
เออ
สลาวุธจุด ซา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 สยิวกิ้วจุดเสียวเหรอ
สลาวุธจุดเสียวตอบนะฮะยืนยันคำตอบใช่ไหมกรรมการ ใช่ เอาแล้วสลาวุธจุดเสียว อ่ะให้คุณแจ็คถือครับคุณตั๊กครับ
ได้ครับผม
แรงแรงเลยอ่ะ
แรงเลยแรง
เอ้ยเครียดแค้นเครียดแค้น
คู่ต่อไปครับคุณบอลเชิญคุณบอลคุณไฮ พร้อมแล้วโอบอุ้มมือของคุณทั้งสองคือท่านนี้ครับ กดแล้วคุณบอลกดก่อน
ไว้
อามินา มาบาโฮส
อามินามาบาโฮสใช่ไหมครับกรรมการ
ใช่
ใช
เยี่ยม
่ เอาล่ะลูกสั่นลูกที่สองอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ไม่เคยไป
อีกแล้ว
สองลูกเลยอะแจ็คทำ
ไง
ผมกินเกมเข้าไป
ไงดีวะ
เราไม่เคยไปก็ตอบไม่ได้
แจ็ค
เออคุณ
หรอกบางเรื่องธรรมดา
พร้อมนะครับคู่ต่อไปครับคุณทิชาคุณว่านฮะ
คุณว่านสู้สู้
เล่นกันต่อ ลูกใหญ่ ลูกนี้รอดยาก
โอ้โห
เตรียมตัวให้ดีครับ โอบอุ้มอื่นของคุณทั้งสองคือท่านนี้ครับ มาทิชาได้ก่อนครับทิชา
นภัสดัดมารยาท
นภัสดัดมารยาทใช่ไหมกรรมการ
นภัสดัดจริตค่ะ
นภัสดัดจริตครับ นภัสดัดจริตครับ จริตครับ อ้าวจบจบเกมไม่ต้องเชียร์
ไม่ได้เลยมันก็ง่ายๆตอบผิดหมดเลยอะ